ยินดีต้อนรับสู่คอร์สของ Valetax และนี่คือคอร์สเรียนรู้พื้นฐาน Forex ระดับที่ หนึ่ง เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ห้า คำศัพท์ในตลาด Forex ที่มือใหม่ต้องรู้ Point Pip Lot Leverage และ Margin หลังจากการฟังบรรยายนี้จบนะครับ เราจะรู้ความแตกต่างระหว่าง Point แล้วก็ Pip เราจะรู้ประเภทของ Lot Size และเราจะรู้วิธีการคำนวณการใช้ Margin และ Leverage Point และ Pip นะครับ เป็นหน่วยในการวัดการเปลี่ยนแปลงของราคาสินทรัพย์ในการเทรดนะครับ โดยทั้งสองตัวนะครับ มีการอ่านค่าที่แตกต่างกัน หนึ่ง Point เท่ากับ หนึ่ง Point หรือ หนึ่ง จุด ใช้ในการวัดการเปลี่ยนแปลงราคาของสินทรัพย์ที่มีทศนิยมระหว่าง สองถึงห้า ตำแหน่ง หนึ่ง Pip เท่ากับ สิบ Point หรือ สิบ จุด ใช้ในการวัดการเปลี่ยนแปลงราคาของสินทรัพย์ที่มีทศนิยม สี่ ตำแหน่ง นักลงทุนส่วนใหญ่นะครับจะนิยมใช้ Point ในการอ่านค่า เนื่องจากสามารถอ่านค่าได้ง่าย ไม่ต้องมาคำนวณในเรื่องระยะของการคำนวณแบบ Pip นั่นเอง เราจะยกตัวอย่างการอ่านค่าของ Point และ Pip นะครับ สมมุติราคาปัจจุบันของคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วมีการขยับไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองศูนย์หนึ่งศูนย์ หากเราอ่านค่าแบบ Point นะครับ เราจะอ่านได้ว่าคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี มีการขยับขึ้นไป สิบ Point แต่หากเราอ่านค่าแบบ Pip จะอ่านได้ว่าคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี มีการขยับขึ้นไป หนึ่ง Pip Lot Size หรือขนาดของการเทรดนะครับ เป็นขนาดของการซื้อขายในตลาด Forex และเป็นตัวคำนวณในการหาจุดกำไรหรือขาดทุน โดยขนาดของการเทรดนะครับ เราจะแบ่งเป็น สอง ประเภทหลักๆ ที่เราเห็นกันอยู่ในตลาด Forex หนึ่ง Cent Lot ขนาดการเทรด หนึ่ง ล็อตของ cent lot นะครับ จะมีขนาด หนึ่งร้อย หน่วย แต่ถ้าหากเป็นขนาดการเทรดของ Standard Lot หนึ่ง Standard Lot จะมีขนาด หนึ่งแสน หน่วย การคำนวณกำไรขาดทุนนะครับ เราจะคำนวณได้จากขนาดของการเทรดมาคูณกับการเปลี่ยนแปลงของราคา หากเป็นประเภทของ cent lot ขนาดการซื้อขาย หนึ่ง ล็อต และมีการขยับขึ้นลงของราคา หนึ่ง จุด จะได้กำไรหรือขาดทุน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ หรือคำนวณได้จากเอาขนาดของการเทรดมาคูณการขยับของราคา และทั้งหมดหารด้วย หนึ่งร้อย หากเป็นตัวของ Standard Lot ขนาดการซื้อขาย หนึ่ง ล็อต และมีการขยับขึ้นลงของราคา หนึ่ง จุด จะกำไรหรือขาดทุน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ หรือคำนวณได้จากเอาขนาดของการเทรดมาคูณกับการขยับขึ้นลงของราคา Leverage หรือแรงทวีนะครับ เป็นเครื่องมือที่ทำให้นักลงทุนสามารถใช้เงินทุนที่น้อย และเข้าทำการซื้อขายในขนาดการเทรดที่มาก อีกทั้งตัวของ Leverage นะครับ จะนำไปคำนวณหาเงินหลักประกันที่ใช้สำหรับในการเข้าออเดอร์ เราจะยกตัวอย่างเรื่อง Leverage ให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ หากเราต้องการเทรดที่ขนาด หนึ่ง ล็อต Standard นะครับ ใน Leverage ที่แตกต่างกัน เราจะใช้เงินหลักประกันดังนี้ ที่ Leverage หนึ่งต่อ หนึ่ง เราจะใช้เงินหลักประกัน หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์ ที่ Leverage หนึ่งต่อ สิบ เราจะใช้เงินหลักประกันที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ที่ Leverage หนึ่งต่อ ร้อย เราจะใช้เงินหลักประกันที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ และที่ Leverage หนึ่งต่อพัน เราจะใช้เงินหลักประกันที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เราจะเห็นได้ว่านะครับ ยิ่งใช้ Leverage ที่เยอะ เราจะใช้เงินหลักประกันที่น้อยในการเข้าออเดอร์นั่นเอง เรามาดูข้อดีข้อเสียของ Leverage กันครับ ข้อดีของ Leverage นะครับ เราสามารถใช้เงินลงทุนน้อย ก็สามารถเข้าทำการเทรดได้ เราสามารถซื้อขายในปริมาณ lot size ที่เยอะนะครับ กับในสัดส่วนเงินทุนที่น้อย และเราสามารถใช้เงินน้อยนะครับ วางแผนไปหาเงินเยอะได้เช่นเดียวกัน แต่มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ข้อเสียนะครับของการใช้ leverage ที่สูงนะครับ พอร์ตมีโอกาสแตกหากเงินหลักประกันไม่เพียงพอ และเรานะครับจะซื้อขายเกินเงินทุนของเรานะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือความโลภนั่นเองในการเอาเงินน้อยไปหาเงินเยอะ เมื่อเรารู้ข้อดีข้อเสียของ leverage แล้วนะครับ เราควร management พอร์ตของเรานะครับ ให้เงินทุนและขนาดการซื้อขายอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ ก็จะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะ win rate สูงนั่นเอง Margin หรือเงินหลักประกันนะครับ เป็นสิ่งที่เราจะใช้ในการเปิดออเดอร์ในแต่ละครั้งนะครับ โดยที่โบรกเกอร์นะครับจะทำการยึดเงินหลักประกันของเรานะครับ โดยเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเต็มจำนวนของการซื้อขายนะครับ โดยหลักประกันนะครับจะใช้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับ สาม ปัจจัยดังนี้ หนึ่ง ขนาดของสัญญา สอง ราคาตลาดในขณะนั้น สาม Leverage การคำนวณ Margin นะครับจะคำนวณได้จากเอาขนาดของสัญญานะครับคูณราคาตลาดในขณะนั้น แล้วทั้งหมดหารด้วยตัวของ Leverage เราจะยกตัวอย่างวิธีการคำนวณ Margin ให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเราต้องการเทรดคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ที่ขนาดการเทรด หนึ่ง Lot Standard และใช้ Leverage หนึ่งต่อร้อย เราจะนำขนาดของสัญญานะครับ นั่นก็คือ หนึ่งแสน คูณด้วยราคาสินทรัพย์ณตอนนั้น เรายกตัวอย่างอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ทั้งหมดหารด้วย หนึ่งร้อย เราจะใช้ Margin ในการเทรดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ ถัดมานะครับ เราจะเข้าทำการเทรดคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ที่ขนาดการเทรด หนึ่ง Lot Standard เช่นเดียวกัน แต่เราจะเปลี่ยนเป็นใช้ Leverage หนึ่งต่อพัน เพราะฉะนั้นการคำนวณเราจะได้ตัวของขนาดสัญญานะครับ หนึ่งแสน คูณด้วยราคาสินทรัพย์ในขณะนั้น ซึ่งเรายกตัวอย่างอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ทั้งหมดหารด้วย หนึ่งพัน เราจะใช้ Margin ในการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ Margin Level นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเทรดเดอร์นะครับ เนื่องจากเป็นเกณฑ์ในการดูว่าพอร์ตของเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะโดน Margin Call จากโบรกเกอร์หรือไม่นะครับ การคำนวณ Margin Level นะครับ เราจะคำนวณได้จากนำ Equity มาหารด้วยจำนวน Margin ที่ใช้ทั้งหมดคูณด้วย หนึ่งร้อย ยิ่งจำนวน Margin Level ที่สูงนะครับ พอร์ตของเรามีโอกาสโดน Margin Call จากโบรกเกอร์น้อย แต่ถ้าหากยิ่ง Margin Level ของเรายิ่งต่ำนะครับ พอร์ตของเราจะมีโอกาสโดน Margin Call จากโบรกเกอร์ที่สูงนั่นเอง Margin Level นะครับ เราจะนำมาเทียบกับ Leverage ที่เราใช้นะครับ เพื่อประเมินความเสี่ยงของพอร์ตนั่นเอง ตัวของ Leverage นะครับ จะมาเป็นเกณฑ์วัดในการหา Margin Call ยกตัวอย่างหากเราใช้ Leverage หนึ่งต่อร้อย ถ้า Margin Level ต่ำกว่า ร้อย พอร์ตของเราก็จะมีโอกาสโดน Margin Call หรือเราใช้ Leverage หนึ่งต่อพัน ถ้า Margin Level เราต่ำกว่า พัน พอร์ตของเราก็จะมีโอกาสโดน Margin Call นั่นเอง และเมื่อไหร่นะครับที่พอร์ตของเราถึงเกณฑ์ที่โบรกเกอร์กำหนด หรือที่เราเรียกกันว่า stop out โบรกเกอร์จะทำการปิดออเดอร์ที่ติดลบเยอะที่สุดอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นนะครับ หากเราไม่ต้องการให้พอร์ตของเราโดนสถานะ Margin Call เราควรเข้าทำการซื้อขายด้วยความระมัดระวัง และใช้ตัวของเงินทุน พร้อมกับขนาดของสัญญาหรือ Lot Size ให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมและสัมพันธ์กันนั่นเอง